สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปิม ธนโชติ Lifestyle วันนี้เราอยู่ที่งาน MotoGP ครับ ของเอ่อสนามช้าง เป็นอันนี้เป็นโม MotoGP จัดเป็นครั้งที่สามครับ อันเมื่อนี้เมื่อนี้พอดีฝนตกครับฝนตกยางแห้งเลยขี่รถมาว่าหันกับโอ้โห ตกยางครับครับ ก็คือประเด็นคือตกเคอยู่สนามครับ <laughs> มองน่ะอื้นฟ้ากับเปิดเบิดครับ ครับโอ้โห
อืม
อันนี้ ครับ
โอเค
ก็คือถนนหรือตาน้ำครับ <laughs> ครับ
อ่ะตอนนี้นะครับคนก็เริ่มทยอยกลับกับมีนะครับพอดีฝนตกอย่างหนักเลยก่อนจะแข่ง MotoGP อ่าตอนบ่ายสิบห้านาฬิกานะครับบ่ายสามปรากฏว่าฝนตกมาอย่างหนัก ในส่วนของท่านผู้ชมหลายท่านก็กำลังเดินทางทยอยกลับในส่วนของผมกับปิมไทยโชติกำลังที่ไปเบิ่งกันก็คือ MotoGP มันได้จัดประมาณสามวันนะครับแต่ไฮไลท์มันอยู่วันสุดท้ายนะก็คือรุ่นใหญ่สุดก็คือ MotoGP ที่มีระดับมาร์คมาเกตแข่งนะฮะเห็นเบิ่งบรรยากาศโดยรอบครับโอ้โหฝนตกหนักมาก
ไอตอนนี้ก็เป็นลิ้นบางๆครับ
อือฮึ
ตอนนี้ผมซื้อบัตรมาแล้วครับ นี่
เป็นบัตรอะไรครับ
เป็นเป็นบัตร grandstand ครับโอ้โห
อ่าบัตร grandstand นะครับเอานี้เดี๋ยวเราพาเอฟ
ขึ้นตั้งเทิงเลย
ซี ของช่องไปดู MotoGP นะครับบน
ครับ
grandstand เลยนะครับก็คือเป็นที่นั่งที่แพงสุดในการเข้าชม MotoGP ของ Buriram หรือว่าของประเทศไทยนะครับ
นั่นครับ
ไปนี่เรากำลังเดินครับหลายๆคนกำลังเดินทางกลับแต่เรากำลังเดินทางไป
ใช่ครับ
<laughs>
ไปเบิ้งไอ้รอบ MotoGP ครับ รอบเป็นไอ้ตัวหลัก
ฝนตั้งเขามาอีกแล้วครับโชว์ ticket อ่ะโชว์แล้วเข้าได้ไป
ก็ต้องให้เห็นใบก้อนครับให้เขาได้
ใช่ เดี๋ยวเขาก็ไปดีบเขาอีกครั้งหนึ่งอยู่ตรงไอ้นี่
แม่
เขาก็จะไปหนีบให้เป็นหูก็คือตรงทางเขานะครับเป็นอ่าแนะนำว่านี่เวลามานี่จะมีรถตุกๆ
นี่ครับ เวลามากัดนี่ครับที่มีรถตุ๊กๆนี่ธงชาติไทยย่างเท่ครับ
ประดับด้วยอะไรตรงข้างธงชาติไทย
ครับด้วยเอ่อผ้าครับผ้าไหม
ผ้าไหมที่เป็นผ้าไหม
ครับเป็นสัญลักษณ์ของ
Buriram เขา
Buriram ครับ
อ่าผ้าไหมผ้าสิ้นตีนแดงนะครับ
ครับ
เมาครับแท้จะโอ้กินเบียร์โอ้กินองุ่นเพียบเลยครับ
เป็นสายเสือของ Buriram ครับของงานนี่นะครับมีผมมีบอกว่า
เดี๋ยวค่อยมาซื้อ
ทันไหมวะ
ทานไปขึ้นอีตุกๆครับ
ครับอันนี้เป็นซุ้มฮอนด้า
อยู่นู่นกับมีอยู่นู่นกับมี ซุ้มฮอนด้านะครับเขาคือไปหาเขาเตรียมเตรียมเขาทั้งนี้
ฮะฮอนเขาอ้อมไปพูด
อ๋อ เขาตรงนี้ ระหว่างรอขึ้นรถครับ ฝนตก
ฝนตกกันครับ
โอ้ย อุปสรรคหลายแห่ง MotoGP ปีนี้
ก็คือเอ่อก็ขึ้นรถได้แล้วล่ะครับแต่มันบ่มีโฮมเพราะมันสิไข่
ฝนตกครับเดี๋ยวหาโฮมกัน ดูบรรยากาศครับโอ้ยฝนตก
ครับตอนนี้กำลังรอรถออกครับได้ขอไอ้เพิ่นขึ้นมานั่งข้างหน้าครับ
พอดีฝนตกครับก็ได้เอาโฮมมาเพราะว่าตอนเช้านี่บ่มีฝน
แม่ครับ
อ่าเห็นแดดพร้อมกันเลยคิดว่าฝนจะบ่ตก อ่าตอนนี้กำลังจะล้อเข้าไปในสนามนะครับ
ครับนี่ครับเบิ้งให้เบิ้งบรรยากาศข้างหน้าไปเรื่อยๆครับ
เนี่ยครับรถ อ่าอันนี้อันนี้อันนี้เป็นสุดยอดเลยครับเป็นโชเฟอร์ รับส่งนะครับ นี่ครับบรรยากาศข้างหน้านะครับที่จะไปดู MotoGP ตอนนี้ไปเราได้ที่นั่ง grandstand แล้วครับเพื่อ เอฟ ซี ของช่อง
แม่นครับ
เพื่อ เอฟ ซี ของช่องเลยครับ
ช่องปิรุชนไลฟ์สไตล์
เปิดให้เลยครับปีนโชตไลฟ์
ไลฟ์สไตล์
เนี่ยครับบรรยากาศทั่วไปนะครับ
ครับโอ้โหฝนแบบ
ไปแล้วครับ บรรยากาศ MotoGP ของปีนี้นะครับ ฝนตก
ฝนตกอีกแล้ว ลอกแบบรถติดก็คิด
ชีวิตมันต้องสู้ ถึงแล้วนะครับ สำหรับงาน MotoGP
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
Thailand สองพันยี่สิบสอง
บรรยากาศเก่าที่คุ้นเคยครับ
บรรยากาศเก่าที่คุ้นเคย คือผมกับปีมเนี่ยมาแล้วสองครั้งนะครับ
แม่ครับมาสองครั้ง
ตั้งแต่จัดครั้งแรกครั้งที่สองและนี่ครั้งที่สาม
นี่ครับอันนี้บวกครั้ง
อ่าอันนี้หมวกครั้งแรกนะครับมากัน
ก็คือหมวกครั้งที่สามผมห้ามพลาดเด็ดขาดผมอยากได้เนี่ย
ตอนนี้เราลงรถนะครับ แล้วเรามาติดเกาะ เฮ้ย ไม่ใช่
ขอพักพิง
ติดเต้นมาขอพักพิงอ่าอะไรเนี่ย ของเบียร์ช้าง เอ้ยไม่ใช่ของช้าง
อ่า
โอ้ย เป็นการมาดู MotoGP แบบทุลักทุเลที่สุดของปีนี้ครับ
ครับ พอดีรถผมจอดอยู่นี่ครับ
อ๋อ นะครับ รถของปินธนโชตินะครับ
ครับ
มาจอด
จีที อาร์ ครับ
ตรงไหนวะ
รถเขาเราเท่
รถเขาแต่เราที่
ครับ อันนี้ก็เป็นเฮลิคอปเตอร์
อ่าเฮลิคอปเตอร์นะครับ คอปเตอร์นะครับ เอ๊ะมันนี่เป็นยังวะ
ครับ
เฮลิคอปเตอร์นะครับสำหรับอ่าเหตุฉุกเฉินนะฮะ
ตำรวจไทย
ของ ของตำรวจนะฮะ Royal Thai Police มีไว้สำหรับระบบรักษาความปลอดภัยอ้าวครับเราถึงแล้วครับ จุดที่จะขึ้นไป grandstand นู่นหมวกกับพี่
หมวก
นู่น อันนี้สวยป่ะ
อันนี้ซื้อได้เลยปะ
นะ
ซื้อตอนไหนซื้อได้เลย
เออสวยเว้ยนี่นี่อันตัวนั้นสวยสีกรมท่ามีหมวกมีหมวกมาร์เก็ตพร้อมอ่าไผ่
เงิน
เงินไผ่
เอาเงินปิม
เงิน
หักในบัญชี
อ๋อเราดูเว้ย
ฝากก็พอ จัด
ซื้อก็ซื้อ
โอเคครับ หมูใหม่โอเค ครับผม
ถือหมวกครับ เป็นเหมือนกับว่าเป็นที่เรียกว่าเป็นงาน MotoGP แต่ละปี
ครับผมครับเรื่อยๆครับเฮีย
ครับ พอเราบัตรยื่นบัตรก็จะมีการเตือนอย่างฮะ
สแตม
Wristband ใส่ wristband อีก
อ๋อรีบแบน
wristband เออมี wristband ให้ด้วย
บัตรออกมาเลยครับผม
ครับ
บัตรออกมาเลยครับ ต่อบัตรแล้วก็ติด wristband
อ๋อติด wristband ด้วยนะครับ ว่าเราขึ้นมีสิทธิ์ขึ้น grandstand ครับเรียบร้อยครับสำหรับบัตรผ่านประตูเข้าสู่ grandstand มาเชียร์มาร์คมาร์เกซแบบชิดริมสนามเห็นสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยครับ
สุดยอด อ่ะ
นี่แหละครับเพื่อลูกแล้วเราพร้อมลุย ชีวิตเราชอบมีอะไรอย่างนี้แหละเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
โอ้โหก็
พิมพ์ได้หมวกครับก่อนดูการแข่งครับได้หมวก
นี่กับหมวกเอ้ย
ของปีนี้นะครับ เป็นการแข่งขันครั้งที่สามในประเทศไทยด้วยครับ
แบบ
ระวังมือ
โอ้มีปากมือว้าวสนาม
นี่นะครับ
อ่า ตอนนี้ผมสีกับสีขาวแล้วนะครับ
ดูที่บรรยากาศข้างในเป็นยังไงเข้าไป grandstand อ้าวสำหรับทีมเดินเข้าไปเลย
โอเคครับเดี๋ยวสักครู่ ก็
เป็นไงบ้างครับ
เราจะเห็นเก่งชัชยะคำ
ว่าแบบความรู้สึกนะความรู้สึก
สุด
ซี
จากใจ
ยอด
เป็นผู้นำ
ตื่นเต้นคนย่างหลายเลย
ในการร้องเพลงชาติไทยครับ
บนาเซียเนาะ เนี่ยบรรยากาศบรรยากาศตรงเนี้ยมันบ่สามารถหาหาเบิ้งได้ได้
นอกจากนั้น ก็จะมีท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับผม
อ่าในขณะที่ชาวต่างชาติเนี่ยบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อมาเบิ้ง
ท่านรองนายกรัฐมนตรีครับ รวมไปถึงท่านศักดิ์สยามชิดชอบครับ
แต่สำหรับปีเนี่ยอยู่บ้านเขาแท้ๆเออ
เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นในช่วงของ
ความรู้สึกพี่เป็น
สละเลือดทุ่งยาเป็นชาติผลิต ท่านเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัย ชัยโย
ไปหมองกลางปาเก็ตเซน
เป็นไงบ้างครั้งแรกในชีวิตกับ grandstand
สุดยอด
ถอดแม่กันบางคนก็มาถอดเห็นหน้านะเป็นไงครับ grandstand ครั้งแรกของปิม
<laughs> สุดยอดอู้รถรถรถเช็คสนาม
เป็นไงบ้าง ใจเย็น ครับตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงกำลังเตรียม
อีกสองนาทีสี่สิบ
เจ้าหน้าที่หลายคนนะครับ
ห้าวินาทีครับปากทาง pit เปิดครับแล้วก็จะเปิดสิบนาทีครับปากทาง
ลงไปในสนามเรียบร้อยนะครับล้อ
pit
ล้อเพื่อจะ
แฟนๆก็จะเห็นนักแข่งนะครับขับ
นักแข่งอ่ะลงไปแล้วครับ
ครับ
รถ
และอีกสองนาทีสี่สิบวิครับ
บางนักแข่งบางคนอาจจะยัง
บอกเลยรู้สึกรู้สึกตื่นเต้นล้อเลย
ไม่เอารถไปจอดที่ grid start
เนาะ
นะครับ
ครับ จะขับผ่านบริเวณหน้า pit lane ตรงนี้ครับเดี๋ยวสามารถส่งเสียงเชียร์ได้
เป็นเป็น MotoGP ครั้งที่สามระหว่างผมกับปิมเนี่ยได้เข้ามาเบื้องใกล้ชิดสุดละ
เพราะว่าตอนแรกเขาออกไปเขาจะออกแบบ
นะครับเพราะว่ายุคแกนสแตนเลยแล้ว
อ่า
รวดเร็วหน่อยนึงนะครับ
อยู่เนี่ยต้นน่ะ
ปีนี้นะคือผมกับปิมเนี่ยสามารถซื้อตั๋ว grandstand ได้นะครับสุปีนี่ผมจะซื้อประทันกัน
ออกไปแบบรวดเร็วนิดนึง อาจจะไม่ได้ทักทายพอเดี๋ยวพอเข้ามาอีกรอบหนึ่งบนตรง pit lane นะครับ
แมนครับ
ปีนี้ซื้อ grandstand ได้นะ
ก็สามารถโบกไม้โบกมือชูป้ายชูเบอร์เสื้อทักทายกันได้ครับ
ครับ อู
ปีปีที่แล้วเขาอยู่ตรงไหน
้ เขาอยู่โป่งคุณ
อยู่ห้อง วี ไอ พี จะเป็นอยู่ข้างล่างติดขอบสนามแต่ปีนี้อยู่บน
แม่
grandstand
โคตรตื่นเต้นนะ
โคตรตื่นเต้น มันเป็นตะปิมตื่นเต้น เพราะ
นี่เบิ่งว่าผู้ใหญ่นั่นโคตรเท่เลย
พ่อใหญ่ไหนที่
<laughs> อ้วนอ้วน
โอ้เป็นตะเลียนหนีประทันเขาเถอะ
เฮ้ยเหลือสี่สิบหกสี่สิบสี่วิ
อ่า ตื่นเต้นครับว่าแม่นตะปิมตื่นเต้นผมก็ตื่นเต้น
ส่วนรอบ grid start ที่
เหมือนว่าแม่น Buriram
อันดับหนึ่งและอันดับสองของตารางนักแข่งตารางแชมเปี้ยนชิพนะครับ
เหมือนว่าแม่นว่าจังหวัด Buriram เลยเหมือนอยู่โลกอีกโลกนึง
ตัดมาที่พี่มาร์คของเราเลยนะครับ
เฮ้ยมาว่าเก็ตใส่หมวกแล้ว
นี่ครับ
นี่ครับคอโอ้
อ่าฮอถ่ายทอดสดนะครับ
โอเคอายุขับตามการ qualify มาหนึ่งนาทีสองเก้าจุดหนึ่งเก้าสองครับนักแข่งสเปนสังกัดทีมทูล่าพาแม็กเรซิ่ง
เฮลิคอปเตอร์ถ่ายทอดสด อันนี้ก็รอรอสตาร์ทครับผมกับปิม
อีกหนึ่งนาทีห้าสิบหกวิครับ
นี่เป็นแถวหน้าครับดูคาติสามคันเลยนะครับ อืม ตอนนี้ก็
เอาเร็วครับสีเริ่มเร็วใจเต้นตึ๊ดๆๆเลย
และอีกสี่สิบวิครับ
อันนี้เอาจริงเหรอครับ
โอ้สุดยอดมันมาก
โอ้ ยิงคนไกลเลย
โอ้โห โอ้ สุดยอด
หูแบบอ่ะ
โอ้ มันมาก โอ้โหสุดยอด โอ้มันจริง โอ้
มีความ
สุดยอด
ของมาโกเบซิกี้ครับเข้ามาได้ครับสุดท้ายก็เข้าไกลๆอันดับส้องเป็นเปโก้
โอ้มันมาก โอ
โอ้
เออจะมา
เปย่า
นี่นี่นี่แฮงก็มามาเทสซาเล้ง
ที่หกสาม หกสามมานี้
นี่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 แล้วแหงก็มามา
นะครับยังครบทั้งยี่สิบสี่คันในโมโตจีพีครับ
ไปแล้วไปควงกันแล้ว
โอ้ เอฟ ซี ของช่องครับ
มาโกเบซิกี้ครับ
มันนี่ลีครับ
สุดยอด
โอ้สุดยอดดูดูของจริงมันมาก
เจ้าของโปยังอยู่อันดับที่หนึ่งตอนนี้ แล้วก็อันดับที่หนึ่งเป็นเปโก้ มาที่แจ้งเตือนมาครับ เรสซี่ครับ
คนหูคนลึก
ที เดินขึ้นมาของอันดับที่หนึ่งที่โพหนึ่งโพหนึ่งครับโดนต่อวันโพซิชั่น
ไปด้านบนปะ
ทางรอบสุดท้ายของ ทางฝั่งของโตโต้ที่เป็นซาโก้อาเมียครับ
อีกรอบเดียวครับ
มาดูว่า วินเนอร์โพเดียมครับ
เรียบร้อยบอกท่านผู้ชมเลยว่าจบแล้ว
เค ที เอ็มเข้ามาที่หนึ่งครับส่วนแจ็คบิลเลอร์ครับอันดับที่สองแล้วก็เปโก้ครับฟรานเซสโกปัญญาจบอันดับที่สามครับ
โอเคครับจบแล้วครับ
จบเรียบร้อยครับสำหรับ MotoGP Thailand สองพันยี่สิบสอง นะครับอันหนึ่งอันดับหนึ่งได้แก่หมายเลขหกสิบสามครับ จากนักแข่งซื้อไหนบริพอกับ
พี่
ก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับชมบรรยากาศการสัมภาษณ์นักแข่งที่คว้าโพเดียมอันดับหนึ่ง
จำว่าไหนกัน
สอง สาม
ครับ ตอนนี้ผู้คนก็กำลังทยอยเพื่อจะไป จุดขึ้นรถเพื่อกลับนะครับ เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด เยอะแยะเต็มไปหมด
คนยังไร
คนเยอะมาก โอ้โห สนุกครับ อยากให้มามาชมเองนะครับ อยากให้มาเบิ้งเองสำหรับวันข้างหน้าถ้า Buriram มีโอกาสได้จัด MotoGP อีกอยากให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ของช่องผมเนี่ยได้มาเบิ้งเอง บอกได้เลยว่าสนุกมาก มันไม่เหมือนกับดูในถ่ายทอดในทีวีครับ คนละ feeling กันเลย ดูของจริงมันมอ
แนะนำให้หาแนวอุดหูมาน้ำครับ
ฝนตกครับไปใส่บ่ได้
ผมกับบ่มีครับ
ผมบ่มีรอก่อนติดฝนกันทั้งนั้นครับนี่
จะเดือนเบิด
พี่เขาใช่
ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้ง ที่เข้าร่วมทั้ง สี่สิบ สำนักนะคะ แล้วก็เก้าสำนักที่ชนะเลิศด้วยนะคะ เรียนเชิญทั้งหมดทุกท่านเลยนะคะ อ่ะตอนนี้จะ
ถ้ามีครบแล้วสุดท้ายให้พูดคำว่า
ยอด
เออ เอาเลยขยับก่อนตัวช่วยดูด้วยนะคะใครมาก่อน เก้าแปด สามค่ะ ใครใครใคร อ่ะมามามาเสื้ออยู่ไหนเสื้ออยู่ไหนอ่าอ่าโอเค
ปินแน่เลยครับ
ไม่ทันพี่แจกไปแล้วต่อต่อเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนค่ะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ตัวต่อไปค่ะเราขอแจก
โอ้ โอ้เล่นเกมได้เสือเสย
เออได้เสื้อได้เสื้อตัวต่อไปค่ะเราขอแจกคนที่วันนี้ คนที่วันนี้ มี
ตอนนี้กำลังรอขึ้นรถครับ ฝนกระตก คนกระหาย
ดูสภาพ
เบื้องน้ำครับ อือหือ
ดูสภาพครับ ตอนนี้อยู่ทะเล Buriram แล้วครับ เมื่อเปลี่ยนจากสนามแข่งรถเป็นทะเล
สภาพ โอเคครับ ตอนนี้เขาก็เลือกที่สีขึ้นรถแล้วครับ
หลังจาก
ยางเอาหน่าจะเร็วกว่า
เพราะว่าคนมันหลายปะนี่รถมันมาจอกันแล้วฝนก็ตก ตกปั๊บรถไปจอกันรถรถติดครับดูดิ เกือบรถติดยาวเลยนู่น รถติดยาวนู่นเราเคลื่อนที่บ่ได้กลายเป็นว่ายืนล้อขึ้นรถนี่เสียเวลาก็เดินเอาอีก
เมียนครับ
เดินเอาดีกว่าครับคิดว่าคิดว่าเขาตีกอล์ฟเก้าหลุม
อันถ้า เมียนครับ
เดินไปฮอดรถพอดี
ถ้าเป็นไอ้รถบัสเอียเย็นๆกับพ่อว่าอยู่ครับ
<laughs> แต่ยืนตากฝนพร้อม
เมียนครับแล้วฝนกับอันอีกลูกนึงกับสีมาแล้ว
นะฮะ
ครับ
นี่นะครับบรรยากาศนะครับ แรงจี
นี่ขึ้นบันไดอีก
นี่ถ้าเราเดินไปสนามบอลเราตัดไปหรือขึ้นอย่างนี้ดีกว่าต้องขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าอ่าครับใช่น่าน่าใหญ่ใช่ พ่อตรงนั้นน่าจะเข้าไปในสนาม
มาเลยพี่ตามนี้เลย
พอดีผมมาจากกรุงเทพครับ
ครับพี่มามามา ถ้าพี่ไปรอขึ้นรถน่ะรถที่เรายืนขึ้นมันยังไม่มาไหนเลยนะยังจอดนิ่งอยู่นะ
เนี่ยผมเพิ่งเคยมาสนามช้างครั้งแรกเลยนะครับ เนี่ย
โอ้ครับพี่
วัน วันนี้มาเชียร์ Buriram ยูไนเต็ดครับ
โอ้ยินดียินดีต้อนรับครับพี่ ในนามคน Buriram ยินดีต้อนรับครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับพี่
ครับสำหรับตามปิมมาจะพาไป อี พี สามกะเดินกะดำเนินมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้ว อ่า สำหรับท่านใดชอบก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งสำหรับ MotoGP สองพันยี่สิบสองก็ เป็นปีที่ชุลมุนแฮงครับ
เพราะว่าอยาก
<laughs> ถึง โอ้ถึงกระเป๋าขาดฝนตก รถกระติดโอ้โห
นะครับ
แต่เป็นบรรยากาศที่ม่วนแฮงครับ
อ่า ด้านหลังเขากำลังปลูกปลูกต้นไผ่อยู่ฟ้าไปเบิ้งฟ้าเอซีไปเบิ้งต้นไผ่นะ อ่าเนี่ยใบไผ่กำลังงามเลย
ไม่ไป
นี่ อ่าเห็นบ่ดิ โอ้ใบไผ่งามดีว่ะ
ก็เป็นแต่เอาไปใส่ต้มไก่น้ำครับ
อ่าใบไผ่บางนี่ต้มไก่คือเสียบ
แม่นครับ
อ่านะครับสำหรับคลิปตามปิมมาจะพาไป อี พี ที่สามนะครับพามาชม MotoGP สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศไทยนะครับจัดเป็นครั้งที่สามที่จังหวัด Buriram
ครับ
นะครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามคลิปตามปิมมาจะพาไป อี พี ที่สามอ่ะ อี พี ที่สี่ฝากนะว่าว่ามีเซอร์ไพรส์คร่าวๆว่าจะไป
ครับ อ่า <laughs> อ่า
อ่าฝาก
อี พี ที่สามเอ่อ อี พี ที่สี่ก็สิมีไป ปากเซ
อ่า
อ่า
นะครับ
ไปแค่นี้ครับเออถ้าติดตามไปเลย
อ่าใบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวฝากติดตามนะครับสำหรับ อี พี ที่สี่รับรองสนุกกว่านี้เยอะแยะสนุกสนุกเหมือนกันแต่สนุกคนละแบบ
ครับ
นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆไหว้สวยๆให้กับ เอฟ ซี ช่องหน่อยสวัสดีครับ
อ่าสำหรับใครชื่นชอบคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง
ได้ถ่ายยูทูบเบอร์ไหมครับ ช่องชื่ออะไรครับ
อะไรนะฮะ
ช่องชื่ออะไรครับ
ช่องปิมธนโชติ Lifestyle ครับผม
ครับโอเคไป